สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการสร้างแบบ เสื้อคอวีหรือว่าคอสามเหลี่ยม จะมีเกล็ดด้านหน้าด้านหลัง ใส่ซิปด้านหลัง แขนสั้น หัวแขนรูดนิดหน่อย ซึ่งจะตัดเย็บจากผ้าลูกไม้นะคะ มาดูวิธีการสร้างแบบกันค่ะ ให้กดรอยแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐาน ที่มีเกล็ดนะคะ รอบอกจะบวก8ซึ่งใน แพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานมีสอนอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของแขนเสื้อก็กดรอยแพทเทิร์นแขนเสื้อมาตรฐานออกมาค่ะ จะเป็นแขนสั้นสั้นมากๆค่ะ ชิ้นหน้า จะไม่เผื่อ รังกระดุมนะคะ เพราะว่าจะวางผ้าเป็นสันทบ คอลึกจะกำหนดที่ 12 ครึ่ง เส้นข้างคอ ขยายออก 3 เซนติเมตร แล้วก็โค้งลงมาค่ะ แล้วก็มาปรับหัวไหล่กันนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่เวลาใส่เสื้อจะได้ไม่หงายหลัง จากหัวไหล่ ก็วัดลงมา เซนครึ่งถึง2 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ในส่วนของหัวไหล่ จะรูดนิดหน่อยก็วัดเข้าสัก1 เซนติเมตร ช่วงบ่าวัดเข้าครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ ความยาวของเสื้อจะไม่ยาวมากนะคะ จากเส้นสะโพกบนวัดลง 5 เซนติเมตร หรือว่าใครต้องการให้ยาวกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร เพื่อที่เวลาประกอบคอ คอจะได้ไม่อ้าค่ะ ส่วนชิ้นหลัง ก็วัดออกไป3 เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า ตะเข็บลายวัดได้10 เซนติเมตร ก็วัดออกไป10 เซนติเมตร ก็จะเหลืออยู่ในส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้ก็ขยับเข้าครึ่งเซนติเมตร โค้งเส้นใหม่ค่ะ คอลึกวัดลง1 เซนติเมตร โค้งเส้นใหม่ค่ะ ตะเข็บไหล่ชิ้นหน้าชิ้นหลังต้องเท่ากันค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ก็วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็ความยาว วัดลง5เซนติเมตร วัดรอบแขน 24 หน้า 23 ปรับแล้วก็ต่างกัน1เซนติเมตร เวลาสวมใส่เสื้อจะได้ไม่หงายหลังค่ะ แล้วก็ในส่วนของแขนเสื้อ วิธีทำแขนเสื้อ รูดที่หัวแขนนิดๆ ตัดแยก ตรงกลางนะคะที่หัวแขน ความยาวจากใต้รักแร้วัดลง1เซนติเมตร ส่วนนี้เพราะว่าเป็นผ้าลูกไม้ มันจะ แซะดอก ก็เผื่อไว้1เซนติเมตรอาจจะสั้นกว่านี้หรือยาวกว่านี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวดูลูกไม้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนนี้ก็ตัดแยก และก็แทรกกระดาษ 3.5 เซนติเมตร ซึ่งเสื้อที่นำมาโชว์ในส่วนของแขนจะใช้ที่ 3.5 เซนติเมตรค่ะ เมื่อตัดออกมาเป็นแขนเสื้อ เส้นที่กดรอย ให้เย็บตลอดเลยค่ะ โดยใช้ฝีเย็บธรรมดา แล้วก็ไปเย็บเส้นด้านล่าง มาถึงจุดที่กำหนดไว้ แล้วก็จับด้าย2เส้น รูดเบาๆไปที่หัวแขน ซึ่งจะรูดที่หัวแขนให้เป็นยกขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ แล้วก็เกลี่ยไปโดยรอบ เว้นไว้ที่หัวแขนนิดหนึ่งค่ะ พอเป็นกระเป๋าสวยๆ แล้วก็เย็บใต้ท้องแขน